สวัสดีครับ ผมบิ๊กทรัพย์เกษตรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วอีกแล้วครับ อยู่กับเจ๊ลำยองโกดีนะครับ วันนี้เราอยู่ในสวนอะไรเจ๊
โกโก้
สวนโกโก้นะครับ ที่ใช้สินค้าอะไรนะครับ
ใช้สินค้า
ปุ๋ยอะไรนะครับ
ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์จ้ะ
จากมูลค้างคาวใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
เป็นยังไงครับใช้กับสวนโกโก้ดีไหมครับเจ๊
ดีไม่ดีก็ดูเอาสิคะดกไม่ดก
ดีไหมใช่ไหม <laughs> โอ้โหนะครับ ดูสภาพลูกนะครับก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เริ่มสุกแล้วนะครับ
ใช่เริ่มได้ผลผลิตแล้วจ้ะ
เริ่มได้ผลผลิตเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับโอ้สวนโกโก้ เจ๊ใช้ตัวนี้ปุ๋ยมูลค้างคาวมานานยังครับ
ตั้งแต่เริ่มเอาโกโก้ลงดินเลยจ้ะ
ตั้งแต่เอาโกโก้ลงดินเลยนะครับ
จ้ะ
แล้วประทับใจตรงไหนนะครับ ประทับใจปุ๋ยตรงไหนนะครับ ที่มาใช้กับโกโก้ครับ
โกโก้พอใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวไปแล้วใบเขาจะใหญ่มาก
ใบมันจะใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่นี่ไง
ใบใหญ่
ดูช่วงใส่ปุ๋ยนะใบเขาจะใหญ่เยอะ
ใบมันจะใหญ่เขียวมันเลยนะครับเจ๊เนาะ
ใช่
ใบมันจะใหญ่แล้วก็ผลผลิตออกมาเป็นยังไงบ้างครับเจ๊
นี่ไงผลผลิตยืนยันเลย
อ๋อยืนยันเลยใช่ไหมครับ โอ้ลูกสวยงามเลยนะฮะกำลังสุกเลยนะฮะตรงนี้นะครับอีกนานไหมครับ
ใช่ ใช่
ถึงจะได้เก็บได้นะครับเจ๊
เก็บได้เลย
ตรงนี้ก็เก็บได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ
อันนี้เก็บได้เลยรออย่างเดียวรอพ่อค้ามาซื้อ
้ ใบมันจะหนาหนาใหญ่ใหญ่ใบ ใหญ่ใบใหญ่ใบมันนะครับ เจ๊เนาะ นี่แหละครับ ลูกมันจะออกมาแบบนี้เลยนะฮะ
แดงหมดทุกต้นเลยนะ
แดงกันทุกต้นเลยนะครับ เจ๊ ลำยองประทับใจมากนะครับ ในสวนโกโก้ เรามาดูกันนะเห็นไหมครับ โอ้โห
ดอกก็เต็ม
ลูกโกโก้ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ยังกำลังจะออกดอกมาอีกเยอะเลยฮะเจ๊เนาะ เนี่ยลูกโกโก้ทั้งนั้นเลยครับ ทุกท่าน นี่ฮะ วันนี้นะครับ เรามาเที่ยวสวน ของเจ๊ลำยองนะครับ ประทับใจมากๆเลยนะฮะมาใช้กับ
นี่มาดูทางนี้เลยนี่ไงดกทางนี้เลย
โกโก้นะฮะ ไปทางไหนครับเจ๊เอาเดินพาเดินดูหน่อย
นี่ไง นี่
โอ้ตรงนี้ใช่ไหมเจ๊ โอ้โห
ในหล่นเต็มดินเลยน่ะ
หล่นเต็มดินเลยดูดิครับ หล่นเต็มดินเลยออกมาเยอะมากนะครับ ทุกท่าน สุดยอดมากๆเลย วันนี้เจ๊ ลำยองประทับใจเนาะ
จ้ะครับจ้ะ
ประทับใจในตัวปุ๋ยแล้วก็วันนี้ก็มาส่งปุ๋ยด้วยนะฮะ
จ้ะ
วันนี้เจ๊ลำยองฝากไว้หน่อย ปุ๋ยมูลค้างคาวที่ใช้นะครับ กับสวนโกโก้นะครับ
ใช้ได้ตั้งแต่ลงดินแล้วจันได้ผลผลิตเลยจ้ะ
ยันได้ผลผลิตเลยลงดินยังกับเก็บเกี่ยวได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
วันนี้เจ๊ลำยองก็ประทับใจในปุ๋ยมูลค้างคาวมากนะครับ วันนี้ช่องบิ๊กทรัพย์เกษตรก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณเจ๊ลำยองมากนะครับ ที่ให้โอกาสช่องบิ๊กทรัพย์เกษตรมาสัมภาษณ์ในการใช้ปุ๋ย นะฮะมูลค้างคาวกับโกโก้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เจ๊ลำยองขอบคุณค่ะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สุดยอดมากๆครับ
นี่ต้นนี้ดอกเต็ม